สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องความเชื่อของไทยเรื่องหนึ่งนะครับเอ่อเรื่องการเคาะโคลงศพ ซึ่งก็เป็นธรรมเนียมที่เราอาจจะเคยเห็นกันมาบ้าง ข้อมูลที่เรามีก็น่าสนใจทีเดียวครับ
ค่ะ เป็นเรื่องที่ผูกพันกับวิถีชีวิต แล้วก็พิธีกรรมความตายของคนไทยมานานนะคะ
ใช่ครับ นอกเหนือจากเรื่องเคาะโคลงแล้วเนี่ย จริง ๆ ก็มีความเชื่ออื่นอีกอย่าง ห้ามแมวดำข้ามโลง
อ๋อ ค่ะ ค่ะ อันนี้เคยได้ยินบ่อย
หรือว่าต้องระวังไม่ให้น้ำตาหยดลงบนโลง อะไรแบบเนี้ยครับ
อืม ซึ่งทั้งหมดก็ดูเหมือนจะเกี่ยวกับความเชื่อเรื่องเอ่อการดูแลดวงวิญญาณ แล้วก็ความสบายใจของญาติๆด้วยนะคะ
ครับผม เอาล่ะ งั้นเรามาเจาะเรื่องการเคาะโคลงกันเลยดีกว่าทำไมครับทำไมถึงต้องเคาะโคลงศพ
ค่ะ จากข้อมูลที่ได้มานะคะ เหตุผลหลักๆ ที่คนโบราณเชื่อกันเนี่ยเอ่อข้อแรกเลยคือเคาะเพื่อเรียกค่ะ
เรียก เรียกใครครับ
เรียกผู้เสียชีวิตนั่นแหละค่ะ ให้มารับฟังพระสวดอภิธรรม คือมันมีความเชื่อว่าคนที่เพิ่งจากไป บางทีอาจจะยังเอ่อยังสับสน ยังไม่รู้ตัวว่าตัวเองเสียชีวิตแล้วอะไรทำนองนั้นนะคะ
อ๋อ เข้าใจแล้ว
การเคาะเบาๆก็เหมือนเป็นการส่งสัญญาณ เป็นการเตือนหรือว่าเชิญให้ดวงวิญญาณเนี่ยมารับฟังธรรมะ
เหมือนเป็นการนำทาง
ใช่ค่ะให้ให้ท่านได้รับฟังธรรมะจะได้ไปสู่สุคติ แล้วก็เอ่อมารับส่วนบุญส่วนกุศลที่ญาติญาติทำให้ด้วยค่ะ
อืม เป็นการกระทำที่ดูเหมือนเล็กน้อย แต่ว่าละเอียดอ่อนมากนะครับ เหมือนพยายามสื่อสารกันครั้งสุดท้าย
ค่ะ เป็นแบบนั้นเลย
ตรงนี้ก็น่าสนใจ แล้วมีเหตุผลอื่นอีกไหมครับ นอกจากเรื่องเรียกฟังธรรม
มีอีกอย่างค่ะ ที่เกี่ยวข้องกันเลยก็คือการเชิญมารับประทานอาหาร
อ๋อ เชิญวิญญาณมาทานข้าว
ประมาณนั้นเลยค่ะ คือความผูกพันมันไม่ได้หมดไปแค่ตอนมีชีวิตเนาะ การดูแลเรื่องอาหารการกินก็ยังยังทำต่อ คล้ายๆตอนที่ท่านยังอยู่
เหมือนเวลาเราเรียกคนในบ้านทานข้าวปกติ
ใช่ค่ะพอท่านเสียไปแล้วการเรียกด้วยเสียงคงไม่ได้ยิน การเคาะโลงก็เลยเข้ามาทำหน้าที่นี้แทน
ถ้าลงรายละเอียดในพิธีนะครับ ก็คือญาติญาติๆเนี่ยจะเตรียมอาหารเอ่อพวกของคาวของหวานหรือเครื่องดื่มที่ผู้ตายชอบเป็นพิเศษนะฮะ จัดวางไว้ข้างๆลง
แล้วก็จะจุดธูปหนึ่งดอก ปักในกระถางธูปก่อน แล้วก็เอาธูปดอกนั้นไปปักบนอาหารแต่ละอย่าง พร้อมกับพูดบอกกล่าวเชิญท่าน
แล้วก็เคาะ
ใช่ค่ะ แล้วก็เคาะที่โลงเบาๆสามครั้ง เป็นสัญญาณว่าอาหารพร้อมแล้วนะ เชิญมารับประทานได้
โห แสดงว่ามีความหมายลึกซึ้งจริง
ค่ะ เป็นการแสดงความระลึกถึงแล้วก็ความห่วงใยที่ไม่ขัดตอนเลย
ๆ งั้นพอจะสรุปได้ไหมครับว่าการเคาะโลงเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องงมงาย หรือทำไปงั้นๆ แต่มีจุดประสงค์ชัดเจน ทั้งในเชิงจิตวิญญาณ คือนำทางด้วยธรรมะ
ค่ะ
และในเชิงความสัมพันธ์ คือยังดูแลห่วงใยเหมือนเดิม
ถูกต้องเลยค่ะ มันสะท้อนความผูกพันที่ยังคงอยู่
ซึ่งก็น่าจะเชื่อมโยงกับความเชื่ออื่น ๆ ด้วยอย่างเรื่องแมวดำหรือน้ำตาที่เราพูดถึงตอนแรก
ใช่ค่ะ อาจจะมีรากฐานมาจากความปรารถนาที่จะปกป้อง อำนวยความสะดวกให้ดวงวิญญาณเหมือนกัน การที่เราเข้าใจความเชื่อเหล่านี้เนี่ย มันก็ช่วยให้เราเห็นมุมมองของวัฒนธรรมที่มีต่อความตายนะคะ การสูญเสียแล้วก็เอ่อความพยายามที่จะรักษาความผูกพันเอาไว้
ครับ
มันทำให้เห็นว่าคนเรามองเรื่องชีวิตหลังความตายยังไง ความสัมพันธ์ระหว่างโลกคนเป็นกับคนตายมันเป็นแบบไหน สิ่งนี้มันก็ชวนให้คิดต่อนะคะว่า แล้วความเชื่อเหล่านี้มันบอกอะไรเราเกี่ยวกับเอ่อคุณค่าหรือว่าความเข้าใจเรื่องชีวิตในวัฒนธรรมนั้นๆ บ้าง
เป็นประเด็นที่น่าสนใจมากครับ ชวนให้คิดต่อจริง ๆ งั้นผมขอทิ้งท้ายเป็นคำถามให้ไปลองคิดกันต่อนะครับว่า นอกจากเรื่องเคาะโรงหรือการจัดอาหารให้ผู้ล่วงลับที่เราคุยกันไปแล้วเนี่ย ในวัฒนธรรมอื่น ๆ ทั่วโลกมีวิธีปฏิบัติ หรือความเชื่อแบบไหนอีกบ้าง ที่สะท้อนความพยายามคล้าย ๆ กัน คือการเชื่อมต่อการสื่อสาร หรือการดูแลผู้ที่จากไปแล้ว ผมว่าเรื่องนี้น่าจะมีแง่มุมที่หลากหลาย แล้วก็น่าสนใจไม่แพ้กันเลยครับ
ถ้าชอบฟังคลิปผี เรื่องลึกลับ หรือรีวิวความเชื่อผีผี อย่าลืมกดติดตาม และกดกระดิ่ง Ghost Time ด้วยนะ